แต่งสามีฝรั่ง ลาจอไปอยู่อเมริกา น้ำฝน กุลณัฐ ประกาศปิดอู่แล้ว เหตุนี้ขอจบที่คุณแม่ลูกสองพอ ชีวิตแฮปปี้ลงตัวมากๆ สำหรับน้ำฝน กุลณัฐ หลังแต่งงานกับสามีชาวอเมริกัน จอร์แดน วินเทอร์ ทั้งคู่ก็มีพยานรักด้วยกันสองคน คือน้องทาเรียและน้องเจคอบ วัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดู ซึ่งล่าสุดสาวน้ำฝนก็ขอประกาศปิดอู่แล้ว เพราะตั้งแต่คลอดลูกชายเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ก็นอนน้อยมาโดยตลอด เพราะเลี้ยงลูกเอง และขอปิดจ็อบแค่สองคนพอ ในขณะที่น้องทาเรีย ลูกสาวคนโตก็เริ่มเป็นสาว ฉายแววความเป็นนางแบบ ความเป็นซุปตาเฉิดฉายในวงการตามรอยแม่ไปติดๆ ซึ่งคนเป็นแม่ก็แล้วแต่ลูกสนับสนุนในสิ่งที่เขาชอบ